กระทรวงสวัสดีฮอบเด็กนอกท้องประธานทุกทุกส่วน่คนอื่นเบๆก็ต้องขออนุญาตบัดคำทั้งศิลปดนตรีแต่เป็นพิเศษพิเศษแต่อันนี้ถือว่าทั้งข้าพเจ้าศิลปตตีแต่เต้อยเดซาอเต้ยเดซาเนาะเออมนี่ถือว่าทั้งศิลปดนตรีต้อยเดซาเด้อร์บาใส่ที่พี่น้องบรีเต้แต่ก่อนอื่นเบๆก็ต้องขออนุญาตบัดคำถือว่าขออนุญาตทั้งดนตรีเพม่อนก่อนแต่ และก็ขอขอกใจที่ให้โอกาสได้ท้าคขราพเจ้าถือว่าอานบนนี้ก็ถือว่ามาเป็นแขกนะได้มาเป็นแขกแต่ว่าแต่ว่าทางอดศิลปดนตรีของพวกเขาเนี่ถือว่าลืมศิลปินคือกันบ่ได้มาสักอ่าย่างมาตัดจอกตำเบียดกันเลยว่าโมกไม่ให้สำหรับหอบนี้นะครับเนาะและก็อีกเพียงนึงก็ถือว่าจุดประสงค์ของค้าพเจ้าก็ถือว่าออาเบาไอซ่ฟอร์ดให้กับทางคู่เบาสาวก็คือทา้อ่าเป็นทา้งเพื่อนมิตรสีสาวของขระาพเจ้าเองนี่แหละนะครับเนาะแต่เรื่อว่าอยากจะ จัดไหมแลกกจะดาษว้ใช้พรมตักเล็กๆหน่อยสำหรับครูเป่าเสา้อเพราะว่าจะปิดหักออา